สวัสดีครับพบกับเที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชาทาง Thai PBS Podcast กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอพามาเมืองนครอีกสักครั้งนะครับมาเหวนวัดร่วมชุมนุมพระลากภาคใต้บูชาแม่กันที่เมืองนครครับ
เที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชา
ท่านผู้ฟังคงจะรู้เรื่องของการสร้างทำพระลากหรือประเพณีลากพระกันมาผมก็เคยเอามาเล่าเป็นครั้งคราวจริงๆแล้วเนี่ยประเพณีลากพระเนี่ยนะครับเราก็ไม่รู้นะมันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่แต่มันมีอยู่ในเขตภาคใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคใต้ตอนบนนะครับตั้งแต่ชุมพรสุราษฎร์ลงมาจนถึงนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาอันนี้มีมากส่วนทางกระบี่เขาจะเป็นแห่จาดทางระนองก็เบาไปหน่อยพอใต้ล่างลงไปอีกก็เป็นย่านของพี่น้องมุสลิมประเพณีลากพระหรือแห่พระเนี่ยเขาก็จะทำกันตอนออกพรรษาทางภาคอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของงานตักบาตรเทโวใช่ไหมครับก็คือตักบาตรกันหลังจากวันออกพรรษา1วันเพื่อฉลองหรือเพื่อรับพระพุทธองค์เสด็จกลับลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แต่ภาคใต้เนี่ย มีการปรับนะครับบอกว่าไหนๆพระพุทธองค์เนี่ยทรงเสด็จกลับมาทั้งทีตักบาตรอย่างเดียวไม่พอขอแห่แหนและอัญเชิญพระองค์เนี่ยเลียบเมืองหน่อยก็สร้างเป็นเรือพระแล้วก็เชิญแห่แล้วก็ผูกเรื่องผูกราวนะครับเป็นการแห่แล้วก็ไป เฉลิมฉลองไปให้คนใส่บาตรไปเอาบุญกันที่บ้านนู้นบ้านนี้ก็แล้วแต่แต่ละย่านบางแห่งก็แลกกันระหว่างวัดนี้กับวัดนั้นบางแห่งก็นัดไปพบกันกลางทางของสองวัดหรือตอนหลังเนี่ยก็กลายเป็นนัดไปชุมนุมกันสักที่หนึ่งสักคืนหนึ่งนะครับลากพระบกก็ไปชุมนุมกันในที่ย่านที่เป็นย่านชุมชนกลางเมืองถ้าเป็นย่านแม่น้ำก็ไปนัดชุมกันที่ท่าหน้าเมืองอะไรสักแห่งหนึ่งอันนั้นก็คือประเพณี ลากพระหรือชักพระแล้วก็วันรุ่งขึ้นนะครับก็จะเชิญพระลากกลับวัดอันนั้นก็คือประเพณีลากพระซึ่งจะเกิดเฉพาะในวัน หลังวันออกพรรษา1วันนะครับแล้วก็คืนหลังออกพรรษาอีก1คืนนั่นก็คือประเพณีชักพระทุกวันนี้นะครับทุกท่านก็มาทั่วได้ทั่วทั้ง 4-5 จังหวัดที่ผมกล่าวถึงเนี่ยมีงานเต็มไปหมดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ทำกันเป็นประเพณีใหญ่ก็น่าจะเป็นจังหวัดสุราษฎร์ธานีสงขลาส่วนนครศรีธรรมราชนั้นเนี่ยมีกระจายกันไปผมว่ามีสัก20แห่งทั่วทั้งจังหวัดนะครับบางแห่งก็มีเรือพระมาชุมนุมกันเป็นร้อยเป็นร้อยเรือนะครับบางแห่งก็สัก30 50บางชุมชนเล็กๆอบต.ก็ตามอาจจะมีสัก10แต่ก็เป็นงานของชุมชนของท้องถิ่นที่จริงๆแล้วแต่ละแห่งเนี่ยก็มี จุดเด่นมีลักษณะแล้วก็มีความงดงาม การเจริญศรัทธาที่แตกต่างกันไป ทำไมผมเพิ่งพาไปชวนพาไปเหวนอันนี้เนี่ยเป็นงานที่ได้เริ่มทำกันใหม่นะครับแล้วก็จัดไปเมื่อวันที่12สิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับเนื่องจากว่าการสร้างพระลากเนี่ยนะครับในภาคใต้ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเราก็เพิ่งมาวิเคราะห์กันทีหลังนะครับทุกวันนี้เราก็พบว่าพระลากทั้งหลายที่พบในภาคใต้เนี่ยจะมีชื่อเป็นแม่หมดเลยอย่างเช่นในเมืองนครศรีธรรมราชเนี่ยมีพระลากแม่เศรษฐีอยู่ที่วัดร่อนนาจังหวัดอำเภอร่อนพิบูลอันนี้โอ้โหเวลาแห่ชักลากพระเนี่ยคนมากันเป็นพันเป็นหมื่นแล้วก็แน่นมากแล้วก็ลากแห่กันแบบเอิกกระเริกแล้วก็เป็นพิธีรีตองแบบขลังมากนะครับหรืออย่างที่วัดสวนหลวงก็มีพระแม่ลาวทอง วัดบูรณารามมีวัดพระลากแม่พริม ส่วนที่ผมจะพาไปคราวนี้เนี่ยนะครับก็คือที่วัดจันทารามวัดจันทารามเนี่ยมีพระลากอยู่แล้วนะครับ6องค์ ทั้ง6องค์เนี่ยมีชื่อเป็นแม่เนี่ย5องค์นะครับ มีชื่อเป็นแม่อยู่4องค์มีอีกองค์หนึ่งไม่รู้ชื่อแต่รู้ว่าใครสร้างแล้วอีกองค์เนี่ย เป็นพระลาก ท่านขรัวหนูก็คือเป็นพระลากของพระประเด็นที่2ก็คือว่าที่วัดจันทารามเนี่ยมีอยู่แล้ว6องค์นะครับแล้วก็พอดีครับ ปีนี้เนี่ยนะครับเป็นปีที่ครบ101ปีของแม่รัตนาก็คือคุณแม่ของผมเองพี่น้องผมเนี่ยเขาบอกว่าเราสร้างพระลาก แม่รัตนากันสักองค์ดีกว่าเพราะเมื่อ3ปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งสร้างพระลากแม่ยุพาก็คือน้าของพวกเราในเมื่อเราสร้างทำพระลากแล้วเสร็จพอดีนะครับในพรรษาเราก็เลยบอกงั้นเรามาฉลองกันหน่อยดีกว่าในระหว่างพรรษาและเกี่ยวกับแม่ใช่ไหมครับวันแม่ก็เลยจัดกันในวันแม่เลยนะครับนี่คือที่มาที่ทำให้ผมก็อดไม่ได้เนาะที่จะพามาเที่ยวเมืองนครกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับคือมาเหวนวัดจันทร์เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เรา ทำพระลากองค์ที่7ของวัดจันทารามเสร็จแล้วเป็นการทำเสร็จพอดีกลางพรรษาวัดจันทารามที่เมืองนครเนี่ยเป็นชุมช่างทางสถาบันช่างศิลป์ท้องถิ่นโดยดร.สิริกรมานีรินในกระทรวงอุดมศึกษาเนี่ยมาฟื้นฟูทำพระลากแม่ยุพาไว้เมื่อ3ปีที่แล้วนะครับโดยเป็นช่างที่เป็นใช้คำว่าเป็นช่างเฉพาะของเมืองนครนะครับแล้วก็ เทคโนโลยีเทคนิคในการทำพระเนี่ยก็เป็นเทคนิคเก่าแก่ของเมืองนครที่สืบมาแต่ครั้งอยุธยา เป็นพระที่แก่นเป็นไม้ขนุนแล้วก็หุ้มด้วยแผ่นเงินนะครับเรียกว่าหุ้มแผลงหรือทางปากใต้เราเรียกว่าโบกเนี่ยนะครับ จริงๆเนี่ยเทคนิคนี้ทำตั้งแต่สมัยอยุธยาท่านคงจำได้นะที่มีการมาลอกเงินลอกทองตอนเสียกรุงครั้งที่2เนี่ยก็ใช้วิธีลอกเผาไปอย่างนี้แหละครับทีนี้พระลาก ที่เมืองนครเนี่ยยังมีสืบมาจนถึงแถวแถวรัชกาลที่5รัชกาลที่6แล้วก็ไม่มีการทำพอเราฟื้นฟูมาได้เราก็เลยทำกันต่อแล้วก็ทำเสร็จพอดีนะครับก็เป็นพระลากแม่รัตนาเป็นของชุมช่างเมืองนคร แล้วก็ที่วัดจันทร์เนี่ยกลายเป็นศูนย์กลางที่ใครๆก็อยากมาดูมีพระมีคณะที่สร้างพระในภาคใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สงขลาที่ตรังก็เวียนมาขอดูที่วัดจันทร์ ไปไปมามาเราก็บอกว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ย เราจัดเป็นงานใหญ่แล้วกันงานที่ผมจะเล่าเนี่ยนะครับ เพียงเป็นเล่าให้ฟังย้อนหลังถ้าท่านอยากจะมาเนี่ยนะครับมาตอนลากพระได้ก็คือตอนออกพรรษาทุกปีไปแล้วไปจังหวัดไหนก็ได้มานครก็ได้มาวัดจันทร์ก็ได้นะครับหรือถ้าจะมาแบบงานที่เราจัดเหวนวัดจันทร์เนี่ยเราจัดนานๆครั้งเสร็จงานครั้งนี้ก็มีหลายคนบอกให้จัดทุกปีเลยก็ยังไม่แน่นะครับแต่เอาว่าเหวนวัดจันทร์คราวนี้เนี่ยเราก็เลยตกลงว่าเป็นงานชุมนุมพระลากภาคใต้บูชาแม่กันที่เมืองนคร นี่งานนี้เนี่ยเราก็เลยวางกันไว้อย่างนี้ครับว่าอันที่1นะครับก็เชิญนะศรัทธาผู้สนใจพระลากเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยพระลากเป็นของรักของหวงของแต่ละวัดหลายวัดเนี่ยก็หายไปแล้วนะครับหลายวัดเนี่ยที่ยังเหลืออยู่ก็รักหวงมากจะเปิดออกมาเนี่ยเฉพาะวันออกพรรษาเท่านั้นแหละเพื่อให้คนมาไหว้มาใส่บาตรนะครับแล้วก็มาแห่มาแหนมาบูชากันในวันออกพรรษา นั้นเนี่ยเราก็บอกว่าเฮ้ยลองเชิญมาชุมนุมกันสักครั้งไหมนะครับก็ไม่แน่ใจนะว่าจะมีการเชิญพระลากจากที่ไหนมาบ้างปรากฏว่าทางจังหวัดสงขลาครับท่านอาจารย์กุยนะครับที่ วัดประดู่หอมนะครับที่สงขลาบอกว่าโอ้ที่สงขลาน่าจะรวมชวนกันมาได้สัก10องค์นะครับในย่านที่นิยมพระลากแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพระลากที่เพิ่งสร้างทำใหม่มีทั้งเป็นไม้และเป็นสำริดนะครับแต่ก็โอเคขณะเดียวกันเนี่ยทางตรังเนี่ยวัดโคกหล่อท่านอาจารย์อิทยาวัฒน์ที่วัดโคกหล่อบอกตรังมาด้วยนะครับก็มีพระลากจากตรังมาดูเหมือนจะมา2องค์จากสงขลาเกือบ10องค์นะครับนอกนั้นเนี่ยในนครเนี่ยท่านเจ้าวาดวัดจันทารามนะท่านประหลัดสุธรรมรัตน์สุจินโนเนี่ยท่านก็ประสานกับพระในนครทั้งหลายวัดในนครทั้งหลายปรากฏว่ามีพระลากในเมืองนครเนี่ยมาชุมนุมกันเกือบ20องค์เพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่าโอ้รวมกันได้ไงนะพระลากแม้จะจริงๆภาคใต้นะจะมีพระลากอยู่เป็นร้อยเป็นพันองค์แต่ครั้งแรกเนี่ยครับมารวมชุมนุมกันกับพระลากของวัดจันทร์เนี่ยอีก7องค์เนี่ย8องค์นะครับก็รวมกันแล้วเกือบ30องค์โอ้โหเต็มโบสถ์วัดจันทร์เลยหลายคนนะขึ้นไปถึงว่าโอ้มันเป็นมนต์นะครับมันมีความงดงามแล้วมีความแบบมีพลังนะครับอันนี้ก็เราเชิญพระลากมาชุมนุมกันนะครับก็แต่ละวัดเนี่ยก็เชิญมาประดิษฐานกันไว้ที่โบสถ์วัดจันทร์แต่พิธีเราบอกงี้ว่าไหนๆเชิญกันมาแล้วเนี่ยนะครับ ขอให้พระลากซึ่งจริงๆพระลากก็หมายถึงพระพุทธเจ้านะครับเพราะเป็นพระพุทธรูปหมายถึงองค์พระพุทธเจ้าแต่เราก็สมมุติว่าพระลากองค์นี้เป็นพระลากคนนั้นสร้างถวายสร้างอุทิศให้คนนั้นนะครับแล้วก็มีชื่อคนนั้นคนนี้เนี่ยเราก็บอกว่างั้นเนี่ยขอเชิญพระลากไป ได้ไป ชุมนุมกันที่ลานหาดทรายแก้วที่พระบรมธาตุเจดีย์นครศรีธรรมราชด้วยเพื่อให้พระลากหรือรูปของพระพุทธเจ้านะครับที่สร้างสมมุติกันใหม่เนี่ยได้ไปชุมนุมกันที่หาดทรายแก้วเรานัดกันตอนเช้าแต่นั่นแหละครับส่วนใหญ่เนี่ยเนื่องจากมันต้องขนกันหลายรอบส่วนใหญ่เนี่ยท่านก็เอามาชุมนุมกันที่โบสถ์วัดจันทร์เราก็ได้เชิญไป5องค์ด้วยกันนะครับก็มีพระลากแม่รัตนาพระลากแม่ยุพา กับพระลากไม้องค์ใหม่แล้วก็มีพระลากจำลองจากวัดเขาน้อยที่สีชนนะครับของคุณโตสีชนจัดมา5องค์แล้วก็อัญเชิญไปประดิษฐานบนลานหาดทรายแก้วโอ้โหงามมากหลายคนก็บอกว่ามาทำไมผมนี่ไง นำพระลากมาอยู่กับพระบรมสารีริกธาตุของพระบรมธาตุเจดีย์ซึ่งสำคัญมากบอกว่าเราประดิษฐานท่านบนลานหาดทรายแก้วปูเสื่อนะครับโอ้โหสำหรับผมนะงดงามแล้วเราก็ชวนกันทำการบูชาพระแล้วก็รับไตรสรณคมกันที่นั่นการรับไตรสรณคมนั้นมันมีความหมายนะครับเหมือนกับเรา รับถือพระพุทธศาสนาเสร็จแล้วนะครับ ก็อัญเชิญพระลากเนี่ยขึ้นบนเรือพระ นะครับที่เป็นเรือพระที่ชนะการประกวดนะครับการประกวดเรือพระของจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นเรือพระของวัดบูรณาราม แล้วก็อัญเชิญพระลากทั้ง5องค์เนี่ยขึ้นบนเรือพระแล้วก็มีอาจารย์ พระครูเหมเจติยาภิบาลกับพระครูพระประหลัดสุธรรมรัตน์เนี่ยครับซึ่งเป็น หลักใหญ่ของพวกเรารวมทั้งอาจารย์จากวัด พระยางใหญ่นะครับอาจารย์สตางค์เนี่ยก็มาร่วมด้วยนะครับท่านกายจากวัดประดู่ก็มาช่วยพวกเราด้วยเนี่ยเราก็อัญเชิญออกจากลานสายหาดทรายแก้วของวัดพระธาตุเนี่ยออกมาตามท้องถนนนะครับโดยก่อนเชิญก็ธรรมดาครับโปรยหัวนโมหน่อยนโมชุดที่เราสร้างทำเมื่อคราวพระลากแม่ยุพาก็โปรยหัวนโมนะครับให้คนได้ ถือว่าเป็นสิริเป็นมงคลนะครับ99หัวจากนั้นก็ลากพระมาผ่านมาทางถนนราชดำเนินผ่าน ศาลากลางจังหวัดผ่านหอพระพุทธสีหิงนะครับผ่านย่านตลาดท่าม้าซึ่งเป็นเมืองเก่าของเมืองนครซึ่งเป็นวังของเจ้าเมืองนครจนมาผ่านที่ย่านโบสถ์พราหมณ์นะครับผ่านวัดเสมาชัยเสมาเมืองออกประตูเมืองนครทางด้านทิศเหนือคือประตูศักดิ์ชัยสิทธิ์ทะลุกำแพงเมืองมาผ่านสนามหน้าเมืองจนมาถึงสี่แยกตลาดแขกนะครับซึ่งเดิมเคยเป็นวัดท่าช้างอารามหลวงผ่านวัดมเหยงจนมาถึง วัดเจดีย์เงินนะครับคือวัดพระเงินนะครับวัดเจดีย์ยักษ์เนี่ยนะครับถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราก็ชะลอกันที่วัดวังตะวันตกคือย่านท่าวัง จุดนี้นะครับโอ้โหมีคนมารอกันอยู่เป็นร้อยๆคนเลยครับเพราะเรานัดกันไว้ว่าจากนี้เราจะลากพระกันโอ้การลากพระเนี่ยมันปกติแล้วเนี่ยก็ต้องลากกันวันลากพระแล้วบางทีไม่รู้จะไปลากกันตรงไหนเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นโอกาสพิเศษคนมารวมกันอยู่เป็นร้อยคนทั้งคนในย่านท่าวังคนในเมืองนครนะครับศรัทธาทั้งหลายหรือที่มาจากกรุงเทพมาจากหลายที่เลยทำการแห่ลากพระไปมีเพลงอีซาละพาเฮโลเฮโลอีซาละพาเฮโลเฮโล นัดนี้เนี่ยครับมีการเติมว่าลากพระไปในวัดจันทร์วัดจันทร์นะฮะเราก็ลากไปวัดจันทร์ก็ประมาณ200เมตรนะแป๊บเดียวครับพอไปถึงหน้าวัดจันทร์คนก็เริ่มออกมาแห่ออกมาดูนะครับโดยก่อนลากเราก็โปรยหัวนโมกันอีก99เมตรพอไปถึงที่หน้าวัดจันทร์เนื่องจากประตูทางเข้าวัดจันทร์เนี่ยจริงๆเนี่ยประตูอยู่ทางทิศตะวันออกนะครับแต่ทุกวันนี้พอตัดถนนราชดำเนินทางด้านตะวันตกเนี่ยมันต้องเข้าไปในช่องซึ่งมีคนอุทิศที่ให้ทำทางเข้าไว้นะครับเรือพระอันนี้ใหญ่เข้าไม่ได้นะครับเป็นเรือพระเชิงประยุกต์แล้ว ท่านปลัดสุธรรมรัตน์เนี่ยนะท่านก็โอ้สุดยอดเลยครับท่านก็ไปขอยืมเรือพระโบราณที่เป็นล้อไม้จากวัดโคกท่าจากวัดเท้าโคตรจากวัดบุญนารอบและจากวัดบุรณารามมาอีก4ลำเรือเพื่อเชิญพระลากทั้ง4องค์เนี่ย ขึ้นไปบนเรือพระแบบโบราณแล้วลากตอนนี้แหละครับตั้งหลักลากกันนะครับ งดงามเหลือเกินเพราะว่าเป็นการลากเรือพระแบบโบราณที่หนักแล้วก็ยากมากแล้วก็ต้องมีจังหวะจากโคนในการเราเรียกว่าคัดท้ายแล้วก็งัดล้อนะครับแล้วก็ตีโค้งกว่าจะเข้าไปได้ พอลากพระเรือพระทั้ง4ลำจริงๆเนี่ยเราตั้งใจจะลาก4ลำแต่ปรากฏว่าลำหนึ่งกว้างเกินเข้าไม่ได้ก็ได้ลากไป3ลำแต่พระลากทั้ง5องค์เนี่ยพอเข้าไปถึงนะครับอัญเชิญเข้าสู่โบสถ์วัดจันทารามเท่านั้นเลยครับ ทุกคนปรากฏว่าคุณหมอคุณหมอท่านอาจารย์ท่านอาจารย์พระอาทิตย์ทรงกรด พระอาทิตย์นะฮะที่อยู่เหนือโบสถ์เนี่ยนะครับเราเห็นแหงนลอยขึ้นไปเหนือช่อฟ้าเนี่ยนะครับ ทรงกรดอยู่กลางวันเลยตอนนั้น 11 นาฬิกาก่อนเพลพระอาทิตย์ทรงกรดงดงามมากเป็นอัศจรรย์มากเลยหลายคนบอกว่า โดยจริงๆมันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่แสงหักเหกับละอองน้ำนะครับที่อยู่ในท้องฟ้าแล้วเกิดเนี่ยแต่มันเกิดพอดีที่เราเชิญพระเข้าไปในโบสถ์น่ะคนแต่ก่อนเขาว่าอาการอย่างนี้เป็นอาการเขาใช้คำว่าทำถึงนะฟ้าดินรับรู้นะครับทำถึงฟ้าดินรับรู้จึงมีปรากฏการณ์ธรรมชาติเกิดขึ้นอย่างสอดคล้องกันก็เอาละจะจริงไม่จริงยังไงแต่เราก็อิ่มและ รู้สึกเต็มเปี่ยมเลยนะครับอัญเชิญพระลากขึ้นไปประดิษฐานจากนั้นก็ตั้งโรงเลี้ยงกันนะเพราะเหนื่อยกันมาเต็มที่แล้วนะครับปรากฏว่าคนในละแวกนั้นนะครับจัดอาหารขนมจีนข้าวปลาอาหารมาทั้งเลี้ยงพระมาทั้งเลี้ยงคน เลี้ยงยาวจนเย็นยังไม่หมดเลยนะครับมีสารพัดอาหารไม่ต้องบอกว่ามีอะไรบ้างแน่นอนงานวัดเนี่ยก็จะมีของอร่อยสุดๆที่เขาจัดมานะครับ เราเริ่มเปิดงานกันตอน บ่ายโมงครึ่ง นะครับด้วยการ เอาเงินเหลือจากการสร้างพระลากแม่รัตนาเนี่ยเอามาตอกเป็นหัวนโมนะครับกันในโบสถ์นะครับโดยให้พี่น้องพงพาณิชย์ที่เป็นเจ้าภาพในการสร้างพระลากเป็นคนตอกมีช่างออส ศักดิ์ชัยสินธุรงค์ที่เป็นเสิร์ฟวิชาช่างของวัดจันทร์มาเนี่ยเป็นคน ทำนะเป็นหลักชี้แนะในการตอกหัวนโมเพื่อที่ประเดี๋ยวเราก็จะทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับเพื่อให้เป็น สัญลักษณ์สิ่งมงคลนะครับเพื่อเราจะได้แจกหวานกันในตอนเย็นอันนี้ก็คือตอกหัวโนพร้อมๆกับตอกหัวโนเราก็เปิดหลาดท่ามอนปาดหลาดท่าวังที่มีตอนแรกนะแม่ค้าเขาบอกว่ากลัวจะไม่มีคนนะครับปรากฏว่า สมัครกันมาเนี่ยเกือบ30ร้านแล้วปรากฏว่าของเนี่ยบางร้านนะขายหมดตั้งแต่ตอนบ่ายก็กลายเป็นว่าของขายดีมากก็คือเปิดตลาดวัดจันทร์จนสุดท้ายหลายคนบอกสงสัยต้องเปิดตลาดกันบ่อยๆแล้วมั้งเพราะมันขายดีคนมากันเยอะแต่พร้อมกันนั้นเนี่ยเราก็เปิดหอเชี่ยนกับหอศาสตราอันนี้เป็นของที่เริ่มใหม่เลยไม่เคยทำกันในเมืองนครนะครับก็คือมีคณะชาวโนราแล้วก็นักเลงช่างศิลปะในภาคใต้โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สงขลาที่พัทลุงนะครับที่ภาคใต้ตอนล่างเขาบอกว่า โอ้มันต้อง เอาเชี่ยนมาชุมนุมมาประกวดแล้วก็มาสาธิตมาโชว์กันก็เลยจัดการประกวดเชี่ยนนะครับโดยท่านโนราเดชาจากสงขลาเนี่ยนะครับ ซึ่งแกเป็นคนที่ขบคิดและพัฒนาและสามารถทำเชี่ยนใหม่ออกมาได้รวมทั้งรักษาเชี่ยนเก่าไว้ได้ รวบรวมเชี่ยนมาจัดแสดงเนี่ยเป็นร้อยร้อยเชี่ยนเลยครับแล้วก็มีการประกวด3ประเภทแล้วก็ได้รางวัลกันขณะเดียวกันเนี่ย ฝ่ายโนราเขาบอกว่าการบูชาโนราการบูชาพระเนี่ยมันต้องดับเชี่ยนไปบูชาเขาก็ อาสาเตรียมเชี่ยนมาให้คนมาทอนเชี่ยนเอาไปบูชาพระลากกันนะครับโอ้อันนี้ก็เป็นสีสันที่งดงามก็หลายคนก็มาบูชาพระลากบูชาแม่กันนะครับบูชาแม่ผ่านพระลากกันด้วยเชี่ยน ส่วนทางด้านหอศาสตราเนี่ยท่านอาจารย์กุยนะครับ จากวัดประดู่หอมที่สงขลาบอกว่า หมอเรามีช่างตีเหล็กลายทำกริชทำมีดทำดาบนะครับแบบโบราณรวมทั้งมีคนสนใจเรื่องศาสตราโบราณจะเอามาสาธิตเอามาแสดงจะเอาไหม ขณะเดียวกันเนี่ยที่นครเนี่ยก็มีนายเชานะครับอยู่ที่เสาธงแกก็ไปเรียนวิชานี้มา แล้วก็สามารถทำเหล็กลายรวมทั้งทำงานแบบฝังทองนะครับบน เหล็กได้ด้วยก็มาจัดแสดงกันเราก็เอาให้กุฏิสองหลังกุฏิโบราณที่โบราณเป็นโบราณสถานของวัดจันทร์เนี่ยเป็นหอเชี่ยนกับหอศาสตราจัดสาธิตแสดงโอ้โหอันนี้เนี่ยก็เป็นอีกสีสันที่ทำให้ คนหลายคนที่ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ก็ได้รู้ได้เห็นคนที่นิยมก็เวียนมาดูกันผมเจอแม้กระทั่งอาจารย์ชัยวุฒิพิยกุลนะครับอยู่ที่พัทลุงนะครับท่านเป็นหนึ่งในครูใหญ่แห่งสถาบันทักษิณคดีศึกษาท่านก็มาดูที่นี่ด้วยนะครับ คุณปัญญาแห่ง238 Inspiration ที่สงขลาก็ตามมานะครับเพราะว่ามีคนตามมากันเยอะมากเลยนะครับพร้อมๆกันนั้นเนี่ยนะครับ เราก็มีดนตรีบรรเลงนะครับก็ให้ตุดนาครซึ่งเขามีเพลงเอาว่าเพลงเกี่ยวกับภาคใต้ที่ สนุกสนานและงดงามและย้อนยุคย้อนความหลัง มาบรรเลง สลับกันกับเพลงบอกนะครับที่พวกเราก็มีพวกโนราทั้งหลายมาว่าเพลงบอกกันที่หน้าโบสถ์ จากนั้นเนี่ยก็เข้าสู่จังหวะสำคัญก็คือพิธีพุทธาภิเษกเจริญพระพุทธมนต์นะครับ การนี้เนี่ยเราถือว่าเป็นการสมโภชพระลากทั้งหมดที่มาชุมนุมกันแต่ที่สำคัญก็คือสมโภชพระลากแม่รัตนาที่สร้างใหม่ แล้วก็มีการเบิกเนตรด้วยนะครับก็เป็นการพิธี พุทธาภิเษกสมโภชเบิกเนตรทำพร้อมกันไปโดยมีท่านเจ้าคุณไมตรีจากวัดพระธาตุกับท่านอาจารย์หลังจากวัดห้วยเตงนะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์รูปอื่นๆ มาทำพิธีกันที่สำคัญเนี่ยยังมีการฟื้นประเพณีการเวียนแว่นนะครับซึ่งเคยทำกันที่วัดจันทร์นะครับเวียนแว่นบูชาพระลากแม่รัตนาและพระลากทั้งหลายด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นพิธีฝ่ายสงฆ์นะครับพอเสร็จพิธีนี่แหละครับหัวนโมทั้งหลายที่เราผลิตคราวนี้นะมีเนื้อ ทองคำมีเนื้อเงินมีเนื้อชินสังควานรมีเนื้อดีบุกแล้วก็มีเนื้อตะกั่วโบราณเนี่ยนะครับเราทำออกมาประมาณรวมๆกันแล้วเนี่ยก็จัดออกไปโปรยหลายพันนะครับเพราะว่าในงานเนี่ยเราโปรยไป 2,000 นะครับเกือบสัก 5-6,000 เม็ด 5-6,000 หัว เราก็จัดออกไปโปรยนะครับรอบแรกเนี่ยให้พระนะครับท่านช่วยกันโปรยปรากฏว่าคนมารอแล้วก็ รอแล้วก็ชิงแล้วก็เพื่อให้มันง่ายเราก็ทำเป็นลูกกำพรึกนะครับเราเรียกว่าเป็นลูกกำพรึกโปรยกันแบบเป็นที่สนุกสนานเสร็จจากโปรยหัวนโมเสร็จนะครับบรรยากาศของตลาดก็คึกคักบรรยากาศสีสันยามค่ำคืนก็งดงามหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเล่นโนราคราวนี้เนี่ยผมขอร้องท่านอาจารย์สุพัฒน์นะครับนาคเสนเนี่ยนะครับซึ่งเป็น ครูโนราคนสำคัญของเมืองนครบอกว่าเล่นโนราพิเศษได้ไหมทำเป็นโนราบูชาแม่ โนราครูพัฒน์แกก็เลยชวน นักนายโรงโนราในภาคใต้มากันตั้ง20กว่าคนนะครับบอกว่าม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 าแล้วก็มาเล่นตำนานการเกิดโนราที่เกี่ยวเนื่องกับ นางนวลทองสำลีนะครับที่ในท้องเรื่องนางนวลทองสำลีเนี่ยท่านฝันแล้วก็มี เทวดามาสอนรำไว้12ท่าแล้วจากนั้นมาเนี่ยท่านก็อยากกินเกสรบัว พอกินเกสรบัวแล้วท่านก็ตั้งท้องทำให้คุณพระราชบิดาเนี่ยก็คือพญาสายฟ้าฟาด พิโรธเพราะว่าท้องไม่มีพ่อแต่นางนวลทองสำลีเนี่ยนะครับก็ยืนยันของการท้องนี้ก็ถูกพิโรธถูกเนรเทศนางนวลทองสาลีก็ทำหน้าที่แม่นะฮะดูแลท้องจนคลอดออกมาแล้วก็เลี้ยงลูกจนเติบใหญ่แล้วสอนวิชารำนะครับจนสุดท้ายเนี่ยลูกของนางนวลทองสำลีในฐานะแม่เนี่ยดูแลลูกจนเติบโตเนี่ยก็ มีวิชาแล้วก็รำโนราได้สวยมากจนตอนหลังพญาสายฟ้าฟาดรู้ข่าวก็เลย เชิญให้มารำในวังแล้วก็อ้าวนี่คือลูกนี่คือหลานก็เลยเชิญทั้งนางนวลทองสำลีกลับมารวมทั้งเชิญลูกชายที่ชื่อว่าเทพสิงขรเนี่ยนะฮะกลับมาอยู่ในวังแล้วก็ตั้งเป็นพ่อขุนศรีศรัทธาซึ่งเป็นปฐมของโนราโอ้ยโนราคราวนี้เขาเล่นกันสนุกมากนะครับอาจารย์พัฒน์เนี่ยเตรียมไว้6ฉากแต่เนื่องจากเวลามันยาวเกินนะครับแล้วก็เล่นกันสนุกเกินคนดูก็สนุกนะครับคนภาคกลางนะที่มาจากภาคกลางก็นั่งหัวเราะผมถามว่าหัวเราะด้วยอะไรเขาบอกหัวเราะเพราะคนเล่นน่ะเขาเล่นสนุกแต่ไม่รู้เรื่องแล้วคนดูก็หัวเราะก็เลยขอหัวเราะด้วยนะครับนี่ก็คือความสนุกของโนราสุดท้ายโนราเนี่ยตัดมาเล่นแค่2ฉากครึ่งนะครับเพื่อให้จบทันอย่าดึกเกินนะครับแล้วโนราก็โปรยหัวนโมโอ้ยอันนี้ก็มีสีสันเสร็จจากการโปรยหัวนโมของโนราเสร็จเนี่ย อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เราเคยจัดตอนงานเหวนวัดจันทร์ครั้งที่1แล้วก็เป็นสีสันแล้วทุกคนเรียกหานะครับเพราะว่าไม่มีในเมืองนครมา ตั้ง50ปีแล้วนะครับเรากลับฟื้นมาได้เราจัดคือมีการจุดครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อ2515ตอนพระราชทานเพลิงศพคุณตาผมคือขุนบวรนะครับ แล้วเราก็ทำเมื่อ3ปีที่แล้วในงานเหวนวัดจันทร์ครั้งที่1สมโภชพระลากแม่ยุพาคราวนี้สมโภชพระลากแม่รัตนาก็เลยเชิญมาจากราชเพชรบุรีนะครับ มีจุดตะไลนี่เรารู้จักมีไฟพเนียงเรารู้จักแต่ไอ้ต้นพะเยียมาศเนี่ยไม่มีใครรู้จักไม่เคยเห็นมาก่อนมันทำเป็น7ต้นนะครับแล้วก็มีดอกไม้5ชั้นแล้วพอเราจุดไฟเนี่ยนะครับคลี่ออกมาแล้วก็เด้งเป็นดอกไม้เป็น5ชั้นสวยมากเป็นดอกไม้เป็นพุ่มดอกไม้7พุ่มนะครับแล้วเราก็จบคราวนี้เนี่ยเราทำแตกต่างจากคราวที่แล้วด้วยการมีจุดพลุดอกไม้ไฟอีก10กว่าพลุนะครับเพื่อให้ไปแตกอยู่บน ยอด โบสถ์วัดจันทร์งดงามมากแล้วก็คนดูกันอื้ออึงมากเลยนะครับ มีคนจากกรุงเทพเห็นถึงบอกว่าเฮ้ยสวยอ่ะในกรุงเทพก็ไม่เคยเห็นสงสัยจะต้องขอมีการขอนะขอที่อยู่ที่ติดต่อเพื่อเอาไปจัดกันที่กรุงเทพนะครับก็อันนี้เราก็ได้ริเริ่มบางสิ่งบางอย่างที่หายไปกลับมาตั้งหลายเรื่องเลยนะครับ ท้ายสุดก็แน่นอนครับก็ต้องมีโปรยหัวนโมตรงงานนั้นเนี่ยเราตั้งใจจะโปรยหัวนโมสัก999หัว แต่ไปประมาณมาด้วยความที่คนมากนะโปรยไปเกือบ 2,000 ครับนะครับก่อนไม่เป็นไรครับก็หัวนโมเนี่ยเป็นสิริเป็นมงคลนะครับที่โปรยรอบหลังเนี่ยนะครับปรากฏว่าจนถึงวันนี้ล่วงมาเกือบ10วันยังมีคนไปหาหัวนโมอยู่เลยเราโปรยกัน2แบบแบบที่1คือใส่ไปใน ไปในห่อริบบิ้นที่ทำเป็นกระปุกนะครับแล้วก็โปรยอันนี้แต่อีกส่วนหนึ่งเราโปรยแล้วจมไปในทรายแล้วลงไปอยู่ในซอกหินให้คนมาคุยมาหากัน ทุกท่านอาจจะสงสัยหัวนโมคืออะไรนะครับก่อนจะจบลากันวันนี้เนี่ยหัวนโมเนี่ยนะครับ ว่ากันว่าเป็นเงินตราสมัยศรีวิชัยหรือสมัยตามพรลิงที่ มีการสร้างทำกันในเมืองนครศรีธรรมราชแต่โบราณ ถามว่าสร้างทำไปทำอะไรบางฝ่ายบอกว่าทำเพื่อเป็นเงินตรา บางฝ่ายบอกว่าทำเพื่อเป็น เครื่องรางของขลังสำหรับขจัดปัดเป่าสิ่งไม่ดีงามออกไปก็จะมีพิธีสวดพานยักษ์แล้วก็โปรยหัวนโมนะครับรดน้ำมนต์โปรยหัวนโมเพื่อให้สิ่งไม่ดีงามทั้งหลายเนี่ยหมดไปจากแผ่นดินนะครับหมดไปจากพื้นที่นะครับแต่ท่านใส่อักขระสำคัญคือใส่อักขระตัวนอนหนูเข้าไปนี่ถามว่าตัวนอนหนูคืออะไรแล้วเขาเรียกว่านโมตัวนอนหนูก็คือคำย่อนโมไง เราสวดมนต์ก่อนนะโมตัสสะภะคะวะโตคือขอนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยหัวนโมจะมีความหมายยังไงก็ตามสำหรับผมเนี่ยนะครับเป็นการ ใส่ความ นะบรรจุความว่าขอให้นอบน้อม จะนอบน้อมต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าหรือจะนอบน้อมต่ออะไรก็ตามเนี่ยก็จะทำให้เรามีชีวิตที่ดีรอดปลอดภัยได้เพราะเรานอบน้อมนะครับเราเคารพเราอ่อนน้อมถ่อมตนผมจึงถือว่าสำหรับผมนะหัวนโมเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่ให้เราระลึกถึงความนอบน้อมไว้เสมอนี่หัวนโมเนี่ยครับมันก็ ถูก ผลิตกันมาตั้งแต่นู้นแหละนะครับแล้วก็สร้างทำกันเรื่อยมาแต่คราวนี้เนี่ยไหนๆนะครับเราทำกันเพื่อฟื้นฟูตอนหลังเนี่ยหัวนโมแต่ก่อนก็ต้องตอกด้วยมือนะครับและหลังก็ใช้ทำในโรงงานแต่หัวนโมรุ่นของวัดจันทร์ทั้งสองรุ่นเนี่ยนะครับเราทำด้วยมือทั้งหมดนะครับแล้วก็ด้านหลังแล้วก็ตอกตราดอกจันเข้าไปทุกคนก็ถามแล้วอะไรอีกอะดอกจันดอกจันเนี่ยเป็นตราสำคัญที่จะตอกด้านหลังของเงินตราสมัยศรีวิชัยที่ภาคใต้เพราะฉะนั้นหัวนโมของวัดจันทารามเนี่ยเป็นหัวนโมที่ มีสัญลักษณ์ทั้งตามพอลิงและศรีวิชัยขณะเดียวกันบอกถึงเรื่องของเงินตราแต่ที่สำคัญก็คือ ใส่ประจุของความนอบน้อมเข้าไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านสนใจนะครับก็ลองติดต่อได้เช่นกันนะครับ มีการทำแหวนทำอะไรด้วยนะครับทั้งหมดนี้แหละครับคือบรรยากาศของงาน เหวนวัดจันทร์ครั้งที่2นะครับที่เราจัดให้เป็นการชุมนุมพระลากภาคใต้บูชาแม่กันที่เมืองนครผ่านไปแล้วนะครับเมื่อวันที่12สิงหาคมถ้าท่านสนใจ ไปเที่ยว ลากพระประเพณีที่ภาคใต้ตอนออกพรรษาปีนี้ได้นะครับที่ไหนก็ได้นะครับใน5จังหวัดตอนบนภาคใต้ตอนบนเนี่ยครับมีหมดเลยนะครับแต่หัวใจจะอยู่ที่4จังหวัดด้วยกันคือสุราษฎร์นครพัทลุงแล้วก็ สงขลา พบกันนัดหน้าครับไปไหนค่อยบอกอีกทีหนึ่งพบกันอังคารหน้าหรือสวัสดีครับสำหรับ
เที่ยวมีเรื่องกับหมอบัญชา